สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับ กับการพรีวิวฟุตบอลแบบ ลุงลุงอ่ะเกมนี้นะครับมาพูดถึง เกมที่ลิเวอร์พูลจะเล่นกับอิปสวิช ทาวน์นะครับจะเล่นกันในคืนวันเสาร์นะครับ เวลาก็ 4 ทุ่มตรงนะครับ เวลาบ้านเรานะ ก็ถือว่าเป็นเวลาดีนะเวลาดีนะลิเวอร์พูลยังคงเป็นจ่าฝูงในพรีเมียร์ลีกนะครับ ส่วนอิปสวิชนะครับก็อาการล่อแร่นะครับ มีสิทธิ์ที่จะ ตกชั้นสูงมาก ตอนนี้อยู่อันดับ 18 ครับ มี 16 แต้ม ส่วนลิเวอร์พูลเนี่ยมี 50 แต้มนำเป็นจ่าฝูงอย่างต่อเนื่องนะครับ อ่ะไปดูข่าวดีกว่าครับ ลิเวอร์พูลครับตอนนี้ยังมีนักเตะบาดเจ็บอยู่อีก 2 คนนะครับ นั่นคือโจโกเมสกับดิโอโกโชต้านะครับ นี่หมดสิทธิ์ลงสนามอย่างแน่แท้นะครับ ส่วน เคอร์ติสโจนนะครับที่ถูกเปลี่ยนออกในเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกล่าสุดนะครับ ก็ อาจจะเจ็บไม่มากนะครับ ก็จะต้องรอทดสอบความฟิตในเกมนี้นะครับสำหรับเคอร์ติสโจนนะครับ ส่วน ทีมเยือนครับอิปสวิชคอร์เนอร์แชมปินนะครับแซมสโมดิกส์นะครับ แล้วก็ อัสโคซี่ออกบอเน่เนี่ย หมดสิทธิ์ลงสนามอย่างแน่นอนแล้วนะครับสำหรับเกมนี้นะครับ เพราะว่ามีอาการบาดเจ็บเล่นงานนะครับ นี่คืออิปสวิชนะครับ ไปดู head to head ครับ head to head เนี่ยไม่ต้องพูดถึงครับ ก็โอ้โหลิเวอร์พูล ดูดีกว่าเยอะนะครับ ก็ 5 เกมหลังสุดเนี่ยก็ชนะได้ถึง 4 เกมนะครับ แล้วก็เสมอ 1 เกมนะครับ แพ้อิปสวิชล่าสุดโน่นเลยครับ ปี 2000 นะครับ ฟุตบอล พรีเมียร์ลีกนี่แหละครับ 0-1 นะครับโน่น2000 ปี 2000 นะตอนนี้ 2024 ก็ 24 ปีเข้าไปแล้วนะครับ ที่ ลิเวอร์พูลไม่แพ้อิปสวิชนะครับ อ่ะไปดูผลงาน 5 นัด ล่าสุดนะครับของทั้ง 2 ทีมลิเวอร์พูลนี่ก็ฟอร์มเยี่ยมเลยนะครับ สุดสัปดาห์ไม่สุดสัปดาห์สิกลางสัปดาห์นะครับ พวกเขาก็เพิ่งเอาชนะเรียวในแชมเปี้ยนลีกนะครับ ก็นำเป็นจ่าฝูงแชมเปี้ยนลีกอีก 1 สถาบันนะครับอ่ะ5นัดล่าสุดลิเวอร์พูลนะครับ ก็ชนะ 3 นะครับ เสมอ 1 แล้วก็แพ้ 1 นะครับ แพ้ให้กับ ท็อตแนมฮอตสเปอร์ ในเกมคาราบาวคัพนะครับ รอบตัดเชือก <coughs> นัดแรกที่ ท็อตเทนแฮมสเตเดียมนะครับ ส่วนอิปสวิชครับ พวกเขาชนะ 2 เสมอ 1 แล้วก็แพ้ 2 เกม ล่าสุดนะครับของอิปสวิชนะครับ 2 เกมล่าสุดเนี่ยแพ้ไบรตันแล้วก็แพ้แมนซิตี้นะครับ เกมสุดสัปดาห์ที่ผ่านมา โอเค เราไปดู 11 ผู้เล่น ที่ <coughs> คาดว่าจะลงสนามดีกว่านะครับ ผู้รักษาประตูของลิเวอร์พูลนะครับก็เป็นอลิสันเบเกอร์ครับ ขวาเป็นเทนนะครับซ้ายเป็นแอนดรูโรบสันนะครับ ส่วนเซนเตอร์แบ็กครับเวอร์จิลฟันไดจะเล่นคู่กับโคนาเต้นะฮะ มิดฟิลด์คู่กลางครับแม็กอลิสเตอร์กับกราเฟนแบกนะครับตัวรุกใช้กัปโปโซโบสไลแล้วก็โมซาร่าหลุยส์ดีอาร์ตก็จะเป็นหน้าเป้าในเกมนี้นะครับก็เป็นชุดเดิมเลยครับสำหรับลิเวอร์พูลนี่คือเป็นชุดที่ดีที่สุดของพวกเขาแล้วนะครับ อ่ะเราข้ามมาทางฝั่งของทีมเยือนครับ อิปสวิชทาวน์นะครับ <coughs> ผู้รักษาประตูครับวอลตันครับ3เซนเตอร์แบ็กนะครับ ตัวเซเบ้โอเชียแล้วก็ เบเก้นะครับ4มิดฟิลด์ครับจอห์นสันนะครับแซมมอร์ซี่นะครับแล้วก็ คาจัสแล้วก็เดวิสนะครับเป็นวิงแบ็ก ส่วนกองหน้าครับใช้ฮัตชินสัน นะครับดีแลบแล้วก็ ฟิโลจีนนะฟิโลจิลนะครับที่ เป็นกองหน้าที่เป็นตัวความหวังของ อิปสวิชเนี่ยก็คงจะหนีไม่พ้น จอห์นดีแลบนะครับที่ ใน ฤดูกาลนี้ฟอร์มของเขาก็ ใช้ได้นะเลียมดีแลบนะครับ ก็ยิงไปพอสมควรแล้วสำหรับในฤดูกาลนี้อ่ะไปดูผลที่คาดดีกว่า นะครับเกมนี้เล่นที่แอนฟิลด์ครับ เล่นที่แอนฟิลด์เนี่ยลิเวอร์พูลก็ต้องยอมรับครับว่าแข็งแกร่งเสมอเมื่อเล่นที่แอนฟิลด์นะครับ ผมจะมองว่าลิเวอร์พูลน่าจะเก็บแต้มได้ นะ3แต้ม คงจะไม่ยากมากนักสำหรับ เกมนี้นะครับลิเวอร์พูลจะเบียดเอาชนะ <laughs> ไม่เบียดนะเอาชนะไปได้สัก 2-0 แล้วกันนะ 2-0 ก็คาดว่าจะเป็นสกอร์ที่เหมาะสมนะครับสื่อหลายๆสำนักก็อาจจะให้มากกว่านี้แต่ผมมองว่าลิเวอร์พูลไม่ค่อยยิงเยอะหรอกครับยิงแค่ เอาเข้ารอบหรือเอาชนะพอแล้ว 2-0 นะครับ สกอร์สบายๆนะครับวันนี้ไปละสวัสดีครับ